สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องม็อบ หน้าทำเนียบหน่อยนะครับ เห็นจตุพรพรหมพันธ์ออกมาฟาดงวงฟาดงา นะฮะ บอกว่า ม็อบต่างๆนี่โดน โดนหลอกพูดง่ายๆ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อไหนก็แล้วแต่ต้องมารวมกัน คือโหยหาแล้วตอนนี้ต้องบอกโหยหาแล้ว บอกว่าเขาเนี่ยครับหลอกลวง หลอกลวงตัวเอง หลอกลวงมวลชน และสุดท้ายเขาก็ไปนั่งอยู่รวมกันอยู่ในทำเนียบรัฐบาลเขาว่าอย่างนั้นนะนี่คือคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์ครับ คือจตุพรเองนี่ฮะ ที่ถอยออกมาบอกว่าตั้งกลุ่มหลอมรวมทุกสีเสื้อมาช่วยกันตัวเองรวมได้ครับคนอื่นรวมไม่ได้ครับ ที่ผมบอกว่าและหลายๆคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าม็อบไม่เกิด ม็อบไม่โต คอยดูนะ หลังจากที่ กระแสนี้มันเกิดขึ้น ม็อบจะอยู่ไม่ได้ครับ จะแห้งเหี่ยวไปเอง รัฐบาลทำถูกต้องแล้วครับ ยื่นหนังสือมาเขาไปรับครับ คือต้องเขาต้องเข้าใจว่าม็อบ กับการบริหารมันคนละอย่างกันนะ คือม็อบจะเอาตามใจตัวเอง ในแนวคิดของตัวเองครับแต่หลักการบริหารเนี่ยเขาเขาต้องดูว่ากฎหมายมันเป็นยังไงทำได้หรือไม่ได้ครับ มันคนละอย่างคนละซีกครับ อย่างจตุพรพูดเนี่ย บอกว่าเราถูกหลอก พี่น้องประชาชนต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกันครับออกมา อย่านิ่งดูได้ครับ อย่าให้อย่าปล่อยให้ประเทศเป็นแบบนี้ นี่คือคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์ครับ ออกมาโวยวาย ออกมาพูด แต่ปรากฏว่า พี่น้องประชาชนเขาไม่เอาด้วย และยิ่งจตุพรพรหมพันธ์ครับไปรบกับนักการเมืองทุกสีเสื้อ ทำม็อบยังไง ถามหน่อยฮะ มันไม่เข้ากับใครเลย บอกว่าเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นใหญ่ครับ หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ นี่คือคนที่ไม่มีทางออก คือขนาดไปรบเนี่ยมันต้องหาพันธมิตรเลย แต่จตุพันธ์จตุพรพรหมพันธ์เอง หรือม็อบคอปทเองเนี่ยฮะ ต้องถือว่าไม่มียุทธศาสตร์ในการรบเลย ไม่มีสัมพันธไมตรีกับกับใครทั้งสิ้นครับไม่มี connection หรือว่า connection ที่จตุพรที่เคยมีอยู่นะ มันหายไปแล้วครับไม่มีใครเอาด้วยครับ ยิ่งมาต่อกรกับนักการเมืองทุกสีเสื้อด้วยมึงเรียบร้อยต้องบอกว่ามึงเรียบร้อย เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับ มันก็จะออกเดินเคลื่อนที่ไปตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ครับเพราะว่าไม่มีใครสนใจครับ จะแห้งเหี่ยวไปเองครับ ยุค บ้านเมืองที่พัฒนาไปแล้วครับ มันจะค่อยๆกลั่นกรองมันจะค่อยๆ ตัดระบบพวกนี้ออกไปจากสังคม ระบบไหนครับ ไอ้หาม็อบทำมาหากินนี่นะ ปลุกม็อบทำมาหากิน ไม่ได้สนใจ ว่าบ้านเมืองเป็นยังไง สภาวะอย่างนี้ ควรจะทำยังไง ไม่สนใจ กูจะเอาแบบนี้ ใครจะทำไมครับ ออกมาลอยหน้าลอยตา ด่ามันทุกประเด็น กล่าวหาเขาไปทุกเรื่อง ตรงนี้แหละครับที่ประชาชนเขาเบื่อ ประชาชนเขาไม่เอาครับ มีใครล่ะครับที่ออกมาตอนนี้ครับ มันก็หน้าเดิมๆครับ มันเคยสร้างชาติบ้างไหมครับ บอกว่านี่คือมากู้ชาตินี่คือคนรักชาติ แต่ปรากฏว่าไอ้พวกนี้ครับ ผลสุดท้ายถ้ามันรวมตัวกันได้มันก็ไปทางพรรคการเมืองครับ มันมีคนแสวงหาผลประโยชน์อยู่ ไอ้พวกที่ไม่ทำอะไรก็ไปต่อรองกับเขาครับ อยากเหมือนกันครับ เวลานั้นก็มาดั้งด่าเนี่ยฮะ ด่ารัฐมนตรี ด่าคนบริหารประเทศครับ อย่างน้อยเสียครับเขาก็ได้รับฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชนมาครับ แต่จตุพรเองนี่ครับ ผมเห็นแล้วหลงเหลงครับ หงอย ม็อบนี่หงอยมากครับ ก็มี กองทัพธรรมมีคุณยายคุณตาไม่กี่คนครับ ไปเคลียร์อยู่นั่นครับ ถูกใจก็เฮ้เฮ้เฮ้ครับ แต่เห็นไหมครับว่า เป็นสัจธรรมเลย ว่าคนเสื้อแดงนะครับแทบจะไม่มีสักคนเลยครับเดินตามจตุพรพรหมพันธุ์ ที่เขาให้จตุพรพรหมพันธุ์ขึ้นเวทีได้นะครับเขาคิดว่าจตุพรพรหมพันธุ์เนี่ยมีมวลชน มี เอฟ ซี ครับ แต่ปรากฏว่าจตุพรไปคนเดียวโดโดครับ ผิดคาด แล้วจตุพรพรหมพันธ์เองครับ ก็หลงในตัวเอง คิดว่าตัวเองนี่ครับ มีเสื้อแดงกลุ่มหนึ่งมี เอฟ ซี ส่วนหนึ่ง นี่ที่เรียกร้องกันอยู่ตอนนี้ครับ ที่หลายๆคนที่จะไปขึ้นเวทีนี่ครับ บนเวทีบอกว่าใครที่เป็น เอฟ ซี ใครที่ติดตามคนนั้นคนนี้อยู่ ต้องมาแล้วครับ ต้องมานั่งอยู่หน้าเวทีครับ ผมบอกไว้เลยว่า ไอ้น้ำหน้าพวกนี้ครับ ถ้าไม่มีออนไลน์สักหน่อยหนึ่งนะ ตายสนิท ตอนนี้ยังมีออนไลน์อยู่นะ ยังอ้างได้บอกว่าคนที่ฟังอยู่ในบ้านคนที่ฟังอยู่ในบ้านเขาสมเพชพวกมึง เขาไม่เอาด้วยกับพวกมึงครับ ถ้าพี่น้องประชาชนเขาเห็นด้วยป่านนี้เต็มหมดแล้วครับ รอบๆทำเนียบรัฐบาล จับใครแล้วครับ จตุพรไม่มีคน ไอ้ส่วนที่กะเลกะลาดที่อยู่ขึ้นบนเวทีไม่ว่าจะเป็นสมบูรณ์ทองโบราณ นะครับไทยกร ไม่มีคนครับ ไม่มี เอฟ ซี ขนาดจตุพรเนี่ยครับคนเสื้อแดง ขึ้นเวทีบอกว่าผมนี่อดีต ผู้นำเสื้อแดงครับ นั่น เขาตั้งเป็นตัวการ์ตูนไว้เฉยๆครับ ไม่มีใครนำเสื้อแดงได้ครับผมบอกเลยฮะ เสื้อแดงมีความคิด เป็นตัวของตัวเองครับ อย่าบอกว่าจตุพรนำครับ ไม่ใช่ครับ แต่ถ้าบอกว่าจตุพรนำ ผมถามถามความสำเร็จของจตุพรว่านำเสื้อแดงไปชนะกี่เวที ถามงี้ฮะ จตุพรนำเสื้อแดงนำมวลชนไปชนะกี่เวที แล้วไปพูดคุยและตกลงได้เปรียบ ในการพูดคุยกี่เวที จตุพรได้รับเกียรติจากไหน จากเสียงพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงที่ตามจตุพรไปครับ แต่จตุพรเองก็วางแผนทุกครั้งผิดทุกครั้ง ดันทุรังทุกครั้งครับ ผลสุดท้ายจตุพรตายไหมครับจตุพรไม่ตายครับแต่คนที่ติดตามจตุพรตายครับ จตุพรบอกว่าเพราะ ใคร เพราะพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เพราะการออกมาต่อสู้ ที่ให้พรรคการเมืองประสบความสำเร็จอยู่ตอนนี้ครับ แต่มันไม่ใช่ครับ มันเป็นด้วยจิตวิญญาณด้วยความรักในอุดมการณ์ของเขาครับ เขายังไม่เปลี่ยนเลยผมก็ยังไม่เปลี่ยนพี่น้องคนเสื้อแดงเขายังไม่เปลี่ยนเลยครับเขายังรักเพื่อพรรคเพื่อไทยยังรักระบอบประชาธิปไตยแต่มึงเองนี่สิเปลี่ยน เขาไม่เปลี่ยนครับ ไปถามดูครับ ถ้าเขาเปลี่ยนเขาก็ตามจตุพรไปแล้วสิ ไปอดข้าวอดน้ำอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลแล้วสิ เขาไม่เปลี่ยนไงจตุพร เขายังยึดมั่นในอุดมการณ์ แต่การที่เขาไปรวมในในทำเนียบรัฐบาลได้นะครับทุกหลายฝ่ายครับถอยคนละก้าว เพื่อให้ประเทศชาติมันเดินต่อไปได้ แต่แนวความคิดล่ะเขาไม่ได้ถอยหรอกครับ แต่จังหวะเวลาในการที่จะพัฒนาประเทศในการที่จะเซตระบบ ให้มันได้อย่างใจมันไม่ได้หรอกครับ ให้มันสมใจตัวเองมันไม่ได้หรอก แต่คุณเคยได้ไง ได้จากการเหยียบบ่าคนเสื้อแดงนี่ฮะ เหยียบบ่าพรรคพวก ผมบอกแล้วครับ ว่าจตุพรเคยให้เกียรติใครบ้างนะครับ ทะเลาะกับพี่ขวัญชัยไพพนา เคยให้เกียรติเขาไหมครับ ทะเลาะกับกลุ่มต่างๆเนี่ย ตามต่างจังหวัดนี่ครับวิทยุชุมชนต่างๆนะครับมีใครเอาบ้างครับ ผมเคยไปนั่งพูดกับผู้ใหญ่ แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อกันแล้วกันครับ ตอนผมตั้งเวทีครับ ผมถามอย่างเงี้ย ผมถามว่า เราตั้งเวทีเพื่ออะไร นะ ตั้งเวทีเพื่ออะไร สุดท้าย ผมก็เลยบอก ตั้งเวทีเพื่อต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ เขาบอกดีแล้ว อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับนปช นี่คือคำพูดของผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่เขายังไม่เอาเลยครับ ผมก็ไม่พูด ผมก็พยายามเงียบๆครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเดินต่อไปได้ครับ มาถึงทุกวันนี้รู้แล้วว่าไอ้คนที่อยากได้ผลประโยชน์อยากได้ เงินอยากได้ทอง อยากได้อำนาจ มันอยู่ตรงนี้เองครับ ถึงได้ฟาดงวงฟาดงาอยู่ตอนนี้ครับ สิ่งที่จตุพรออกมาพูด สิ่งที่ม็อบหน้าทำเนียบรัฐบาลออกมาพูดครับ คือเป็นโวหารครับ เป็นวาทกรรมเท่านั้นเองครับ แต่เรื่องจริงๆมันไม่ใช่ครับ เขาพยายามที่จะรวมกันครับ ถอยมาคนละก้าว ไม่ใช่หลังชนฝาหัวชนฝาครับ และประเทศชาติมันได้อะไรครับ พี่น้องเขาถึงไม่เดินตามไง ม็อบเริ่มนับหนึ่ง แล้วก็จะสูญพันธุ์ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสื่อ ไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดของพี่น้องประชาชนครับออกมาแล้วไม่ได้อะไร แต่ถ้ามีการพูดคุยแก้ไขปัญหาตามระบบ ตามระบบแล้วครับ มันจะเกิดผลครับ ไม่ใช่ว่าเอามวลชนมากดดันเดินไปนั่นเดินไปนี่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน แต่ก่อนผมคิดอย่างนั้นครับแต่ตอนนี้ผมก็นึกในใจว่าเออ เรื่องทุกอย่างมันต้องจบลงที่เจรจาครับ แล้วเรื่องทุกอย่างมันจะจบลงก็คือพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ จะไม้จับมือกันครับ แต่บอกว่ามารวมเสือเสื้อมารวมไม่ว่าสีเสื้อไหนครับเอามารวมกันครับ เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นใหญ่ครับ จริงอยู่ครับผลประโยชน์ประเทศชาติเป็นใหญ่ครับคุณไม่ต้องออกไปอยู่ข้างถนน คุณไม่ต้องเชิญพี่น้องไปชวนพี่น้องไปลำบากยากเย็นครับไปตากแดด เพื่อให้คุณเหยียบบ่าเขาไปต่อรองกับอำนาจรัฐครับ ก็ฝากไว้ครับ ยังไงเสียครับ รัฐบาลนิ่งรัฐบาลเฉย โอกาส ม็อบจะตายไปเอง ไม่กี่วันไม่กี่เดือนแน่นอนครับ ขอบคุณครับ